มาให้น้องก้อยปูไตครับมาเลย ก้อยปูไตครับใส่ลงไปอย่าด่ามานะครับแนวกินของอีสานครับนี่ ชูรส ไป สิ่งหลายครับ ก้อยพอกินครับพี่ หลายครับไง ใส่เดียวกันเลย
พูดหน่อย
ผมหน่อย นางไป น้ำปลาครับ คนพี่น้องมาเลย เอาส้ม
จะเอ๋ มันป้ามันยืดคอแอบดู
ใส่หอมไปหลายครับ
เหรียญ10เข้าอยู่ในห้องน้ำหนู
ของแม่แล้วมั้ง
เอามาลูกเอามา เอาไว้ซื้อหนม นี่ เออ โอ้ยไม่ต้องจับ
กินบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว ไป
แต่งอม แต่ว่ามึงหนีปากแล้วมึง
มันหนีบ่
หนีบ่เนาะแต่มีกาบ
เอากินทำไมทำไม
มันไม่กัด
เอาโซสิได้กินเอา
เอา โอ้มึงเอาตัวตายแล้วเนาะ
จังซี่แม่
เป็นไง
อืม
เป็นไง
จม เดี๋ยว
เอาแค่สมตัวเนาะทางบอก
ก็ว่าก้อยเนาะก็สม
ก้อยกับสม
แซ่บแซ่บ
งอมๆเงียมๆ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บป่ะ เคยกินป่ะ ฮะ
เคยได้ยินนะครับตำบักหุ่ง
กินแต่กับตำบักหุ่งติ
อืม
มันออกแล้ว มันออก
เอามันนอกหยังนอกเครื่องปรุง
อืมคือบทไทยวะ เฮ้ยวิ่งไปทำไมวะ วิ่งไปแล้ว
โอ้ค่อนข้างเลยแหละ
อืม เฮ้ย
เอาบ่ได้กินง่ายละแซ่บเว้ย
มันแหลมแหลมแหลม
ผมว่ะ
ขามันยาว
ผมเปลือกบ่
ผมเบื่อง่ายเลยวะ ยังไง มันก็ไม่ยังพี่น้อง ก้อยปูไต
มันงามเนาะมันโตพอดีแล้วเนี่ย
สวย
ตัวน้อยๆ
มันดี
มันลงตรง
มัน
อืม
กินยังยามนี่มันมดถ้าในนาในอย่างในหนองในนามันมด
ตาหนู
เออแม่นอยู่
สุบายผัดเผ็ดเหมือนกัน
หืม
วานมีก่อนผัดเผ็ดโอ้ยเฮ้ เมดเกียรติยอดผัด ไอ้ซื้อมาโลหนึ่งโล200ไอ้ซื้อมา
กินอยู่แอ
ปากเป็น
ตอนไหนสิเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดแล้วดิ
หมูปลาหมึก
แล้วล่ะ แล้วล่ะ
โอ้ยเหลวเพลงนะ
ว่าเรากินแล้วเสีย
กับแกงก็ไม่สมถ้าเดี๋ยวมาอยู่ ต้องเช็คเราไปน้ำ
อ้า
เอา
มันหนีบมันหนีบ
ตัวบักใหญ่เลยกับปูตัวน้อยๆนี่นะ
ผมมอมที่ไตออกทุกวัน ทำไมไรออกมา
หนีบปากกลับมาสิคักแท้เด้
บักไม่กินได้แรกนี่เขาเรียก ไป เบิ่งในคลิปก็ได้ออกไหม มันหย่ำซาเพราะว่ามันดัดฟันเนาะทุกหมดเนี่ย
หยำถามหนีบดิ
มันกับว่าแข็งพร้อมกับปูหน่อย
ปูอ่อน
กับปูอ่อน
เห็นให้เขากินในตำหุ่ง
<laughs>
จับ
แม่นต้องกินกับตำบักหุ่ง
มันอันนี้มื้อวันเนี่ย กินแล้ววัน แม่เอ้ย
ได้ ได้ หนีแล้ว <laughs> อือ
จับเลย
แล้วเอาเนื้อเข้าหนังอยู่บ่
หืม
สวดเอาเนี่ย สวดใช่
ตัวผัก
ผักมันเดี๋ยวเนาะ แต่รสหวานมาสู่
อืม
กุ้ง
ตัวเนี้ย
มาสู่กุ้ง
กุ้งกินทุกมื้อเฮ้ยเนี่ย
กุ้งควายเนี่ย นี่เนี่ย
ลุงเราไปเอา
เอาอยู่นี่คือบ่มี
ใส่อัน
เงาะ
ใส่อัน ใส่เอาไหม
<laughs>
เราได้ขายอัน ขายซุมื้อ ตัวดำๆใหญ่ๆตัวใหญ่พร้อมมี
อ๋อบ่แม่นกุ้งอันนั้นบ่ที่เขาพากันกินดิบนั่น บ่แม่นกุ้งบ่แม่น
บุกุ้งฝอยธรรมดานี่ล่ะคือจั่งอั่น
ได้มันไง
แต่ว่ามันตัวใหญ่เออนั่นล่ะเคยเห็นอยู่เห็นเขากิน
แม่น
กุ้งอุดมสมบูรณ์
อืม น้ำมันท่วมมันเพิ่งล้น
มันขึ้นมาติ
ใช่ล่ะเพื่อหวังงานมากครับ
เท่าใด เพิ่นเป่าเค้กอยู่บ่
บ่มันเกิดไผ
งั้นเกิดตาย
อ๋อ
ว่าจะมานั่งกินดีแล้ว
บ่
เอาผู้การก็จะรู้อย่างวะถ้างานมันเกิดลูกน้อง
เอาติ ลองตัวใหญ่มันก็ได้มันเป็นไง
ใช่
มันเดี๋ยวนี่เลยตัวใหญ่
ฮะ บ่ตัวใหญ่จับเอาดีกว่าว่ะ
จะบอก จังสดผักขนมกด
เอายานมันนี่
<laughs> ป่านเล่นของซะหน่อยมาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ก็อย่าหันทางอันหนีบมันเข้าปากติล่ะ
สดผักไว้บัดนี้สดผักไว้บัดนี้
บ่อั่นข้อย ย้านมันหนีบปากแหม
โอเคไม่เนี่ยบ้ามึงเฮ็ดค่อยๆมึงเป็นเหนียบจ้า
<laughs>
อืม
กินไหม
กินไม่ได้
กินไหมเนี่ยเอาแกนเนี่ยเอาแกนกินไหมเอาแกนเนี่ย
กินไม่เป็น
กินไม่เป็นหรอกมันจะกัดนี่นี่นี่มันจะกัดเข้านี่
ไม่กินข้าว
ทำไมไม่กินข้าว
เขียดให้แม่เนาะ
แม่คือปลาหมึก
อืม
อะไร
แม่ไม่ซื้อปลาหมึกให้
ปลาหมึกอะไร
เลยไม่กินข้าว
ถ้าพลิกด้านหนึ่งอ่ะปลาหมึก
สลบหยุด
ก็จะ
หยุดเดี๋ยวนี้
แม่
ฟังหยุด
อืม
ตุ๊กตาปลาหมึกมันจะพลิกด้านหนึ่งเป็นรูปยิ้มพลิกด้านหนึ่งจะเป็นรูปโกรธ
อืมโอเค
หนูอยากซื้อมาเพราะว่าเวลาหนูโกรธแม่หนูก็ทำหน้าโกรธ
เหรอ
กูเห็นหน่อย
ฮะ ถ้าสมพรมันบ่แซ่บไอ้ลองเฮ็ดแล้ว
เออ
ไอ้ลองเฮ็ดแล้วบ่แซ่บถ้าผมพอ ขมเปลือกของหน้าวะ
แม่น
แม่น
โดยแท้
ผมแม่ครับ ตายแล้ววะ ทำแซ่บ ได้อีกหมดไร ไอ้ถึงมาวัน
สองตัว โอ้ก็แล่นหนีเนาะสองตัว
กินเธอสองตัวกันนะเซน
เอาเลย
เลยบ่นะ
สองตัวสองตัว <laughs> จับปูอ่ะอืม อืม
แซมติดใจแล้ว
ยิบงำ
แซมติดใจแล้วบัดนี้ ปูนาได้ครับเนี่ย ปูนาติดตรงเขาติดลี มันเขาติดต้อนติดตรงติดอย่างนะ นี่ถุงเดียว แต่ว่าคือใส่งามแต่ว่ามีใส่ทำเนี่ยแล้ว นอกจากมีแต่ดองไว้ <coughs> ไอ้ร่องแกดองมันมาแสบ ให้กินหลายเท่าเลยนี่
มองอะไรปาก
อิหยังใจบ่
เฮ้ยนี่ น้ำลายมันฝดออกมาตัวไหน อย่างที่มาไต่ดิ
กินเลย
จะหยอดบ่นะ
บ่แม่นบ่แม่นรถเรา
มันไปแถมมันขับรถหรือนี่ เอาเรียนมาแซม ครับ ถ้ากินซุกอีกทีเสียรสชาติเลย ปูน้อยเนี่ย เอาตัวนี้นี่ ให้พี่น้องมาเบิ่งนี่นี่แต้ม
อืม
เนี่ย
อู้
โอ้ก็ตำเก่าตำตัวกินน้ำใส่เดียวกันน่ะ
สอนตักบ่ได้ดอกมันสิไต่
ไต แม่น
นี่ไตเอามือจับเอา <coughs> หมวนใส่เลย นั่นละ เฮ้ย
<laughs>
เป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับเด็กไม่เกิน18 ปี เสียงหยำไหม
มันสิหนีบปากติ
มันบ่
อืม
มันเนาะว่าบ่กินเลย
ปากมันหยาบ
ฮะ
ตัวไง
มันหยาบบ่ กระดองมันบ่
มีที่หยาไปใส่ มีเขียวอยู่เว้ย
อืมอืม อืม
ฮะ
มันเกาะกันพอดีนั่น
แน่ แน่
ไปเลยเหรอ
ไว้กินได้ปาดใส่มัดพี่น้องเอ้ย
คือเห็นเขากิน กินเข้าไปกัดปากเออ ยังไตครับนี่ครับ
เบิดแล้วบ่
ยังไตครับยังไตยังไต
ก็แล้ว
ยังมีแฮงไต่เลย
อร่อยสุดมัน ไม่ต้องบอกใคร <coughs> ว่าจะห้องย่านย้ายนี่หันมา ปั๊บ ปั๊บ มาดูนี่
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ ปูไต
บ่เห็นแล้วตัวน้อยไปแล้วสิแนมเห็นแล้ว
คาดไปเหี้ยไปทางไหนเบิดแบบ
มันไต่
เงือดบ่กัดกันไหม นี่เอา ปูมาใส่กันมันกัดกันครับ
เอ้า
<laughs> ทำไมเอาแค่ไม่กินล่ะลูก
<laughs> เบิ่งก็ยังอยากอยู่อยากวะ
น้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลย้อยเขาเรียกน้ำลายไหลย้อยใช่ไหม ไหน โตโตค่อยกินลูกโตค่อยกิน ก่อนห้องไหนมีปูมาต่อยไตงอมงอมงอมอยู่เนาะ
พอไป พอ
ปูมาบ้าง ปูยังเกาะบ่แม่นปูมาปูยังเกาะปูเสสวนโอ้แม่นปูอัน
ต้องบอกว่ารัก
ที่อยู่อัน ป้ายังเกาะ หลายๆทำแซ่บ
โอ้ไป
แต่เฮ็ดไว้อย่างไหนยันมันตาย
บ้างแม่นังเคีย
เปลี่ยนน้ำ
จริงนี่ก็บ่
เด็กยังวันอาทิตย์มื้อนี้
ข้าวน้อย
เอาหน่อยเราจบละ
มีฮอดทุ่มครึ่งคุณ
แซ่บแซ่บพี่น้อง ขอเฮ็ดกินเด้อจังซี่
อาบูอาบู
ผู้ใดว่ามีพยาธิ
อาบูเลย
บ่มีครับ
อาบูอาบู
บ่มีดอกในตัวกัน มีในคนมีพยาธิ
อาบู